สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเจอกับครูชมอีกแล้วนะคะ ช่อง Thai BTEC Sports เช่นเคย วันนี้นะคะเป็นคลิปพิเศษอีกแล้วค่ะ เพราะว่าครูชมกำลังจะพาทุกๆคนนะคะ ไปร่วมฉลองชัยชนะให้กับเลสเตอร์ซิตี้ที่ได้เลื่อนชั้นกลับขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกนะคะ ในฤดูกาลหน้านั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะครูชมก็กำลังจะเดินทางนะคะ ไปที่สนาม King Power Stadium ค่ะ ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้อย่าลืมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งกิ้งๆให้ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปนี้ค่ะ
เพิ่งจบไปสดๆร้อนๆเลยนะคะสำหรับการแข่งขันนัดสุดท้ายนะคะของ Leicester City ใน EFL Championship ค่ะ ซึ่งปิดฉากลงไปได้อย่างสวยงามด้วยชัยชนะในการคว้าแชมป์ของลีกนะคะทำให้ Leicester City เนี่ยเตรียมพร้อมที่จะ comeback สู่ Premier League ในฤดูกาลหน้า สมใจแฟนบอล Leicester City จิ้งจอกสยามชาวไทย แล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทุกๆคนเลยค่ะ วันนี้นะคะไหนๆก็มาดูบอลแล้วครูชมก็เลยเก็บบรรยากาศโดยรอบนะคะของแฟนบอลเวลาที่เขามาดูบอลที่อังกฤษเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างนะคะ จะเห็นได้เลยว่าแฟนบอลเนี่ยเขาก็อุ้มลูกจูงหลานนะคะ แต่งตัวด้วยเสื้อผ้าแล้วก็สวมใส่นะคะ สัญลักษณ์ที่มีโลโก้ของทีมที่ตัวเองรักนะคะ แล้วก็พากันมาเชียร์แบบนี้เลยนะคะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยเขาก็บ้านอยู่ไม่ไกลจากบริเวณสนามดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยนัดกันนะคะ เพื่อที่จะเดินมาดูบอลด้วยกันเป็นกลุ่มแบบนี้เลยนะคะ เพื่อที่จะได้ประหยัดนะคะในการที่จะ ขับรถขับรามาแล้วก็ที่จอดรถก็หายากมากๆเลย ดูสิคะเนี่ยตอนนี้กำลังใกล้ที่จะ kick off แล้วนะคะ ก็เลยทำให้เห็นแฟนบอลเนี่ยแน่นขนาดเต็มไปหมดเลยนะคะ ด้านหน้าที่เราเห็นนี้ก็คือเป็นโรงแรมแล้วก็มีผับที่อยู่ตรงกันข้ามกับสนาม King Power นะคะ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็เป็นอนุสาวรีย์คุณวิชัยนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าทุกคนที่มาเนี่ยก็จะต้องไม่พลาดในการมาเช็คอินค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยนะคะมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือครูชมนะคะได้ตั๋วแบบที่นั่งอยู่ฝั่ง stand ที่อยู่ใกล้กับทีมที่เป็นทีมเยือนด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเวลาที่ซื้อตั๋วแบบนี้เข้ามานะคะ เราจะต้องเดินเข้าประตูแบบนี้เขาเรียกว่า turnstile นะคะ เข้ามาตรงช่องนี้เนี่ยแล้วก็เอาบาร์โค้ดที่ตั๋วนะคะมาสแกนที่เครื่องนะคะ เพื่อที่จะให้ประตูเปิดซึ่งสามารถเข้าได้ทีละคนเท่านั้นเองนะคะ เมื่อเข้ามาด้านในเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่า turnstile นะคะ ส่วนโซนนี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นด้านหลังของ stand จะเป็นที่สำหรับขายอาหารเครื่องดื่มต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นที่พักผ่อนแล้วก็พบปะกันนะคะของแฟนบอลนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะได้เห็นอีกมุมหนึ่งของสนามอย่างใกล้ชิดค่ะ เพราะว่าครูชมนะได้มานั่ง stand นะคะในฝั่ง North Stand นะคะ จะอยู่ติดกับที่นั่งของ แฟนบอลที่มาจากทีมเยือนนั่นเองนะคะ ก็จะทำให้ได้เห็นอะไรที่ไม่เคยเห็นมาก่อนอย่างใกล้ๆนะคะ อย่างเช่นในมุมนี้เนี่ยก็คือหลังโกลนะคะ ซึ่งปกติแล้วครูชมจะนั่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมคะ เวลาที่ทำข่าว ตรงนี้จะเห็นว่ามีดักเอาท์นะคะ เห็นว่ามี นักฟุตบอลแล้วก็มีผู้จัดการทีมเขามายืนอยู่ตรงนี้นะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะคะ ในสนามเนี่ยเรายังเห็นว่ากรรมการนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ต่างๆเนี่ยเขามาทำหน้าที่อะไรกันบ้างในระหว่างที่ก่อนที่จะเกิดการแข่งขันนั่นเองนะคะซึ่งแน่นอนว่ากรรมการเนี่ยเขาก็จะต้องมีการ warm up ร่างกายแบบนี้เลยนะคะ ก่อนที่จะลงไปทำการตัดสินในสนาม ส่วนด้านบนนะคะ ที่เราเห็นอยู่ตรงนั้นนะเป็นยันของเลสเตอร์ซิตี้ใช่ไหมคะ แต่เขาจะติดถึงแค่ขอบที่เป็นแฟนบอลเลสเตอร์เท่านั้นนะคะ ตรงที่เป็นแฟนบอลทีมเยือนเนี่ยจะไม่มียันอยู่นะคะ อันนี้เนี่ยถ้าใครได้มาดูบอลที่สนามแล้วลองสังเกตดูนะคะ วันนี้ก็ถือเป็นวันพิเศษอีกวันหนึ่งนะคะ ของแฟนๆจิ้งจอกสยาม เพราะว่าจะเป็นวันที่ฉลองถ้วยแชมป์นะคะ EFL Championship ด้วยนะคะ ก็เลยทำให้ในสนามเนี่ยคึกคักเป็นพิเศษมีการนำเอาลูกโป่งนะคะธงหรือว่าอุปกรณ์การเชียร์ต่างๆเนี่ยซึ่งแสดงออกถึงการเป็นแชมป์นะคะ ของฤดูกาลนี้เนี่ยมาประดับแล้วก็มาเล่นในสนามให้สนุกสนานกันด้วย ตอนนี้นะคะทีม Blackburn Rovers นะคะเขาก็ได้เดินมาทักทายแฟนบอลนะคะ ซึ่งนั่งรถมาไกลมากเลยนะคะ จาก Blackburn ที่มุมนี้ แล้วก็นี่เลยค่ะ พี่ฟิลเบิร์ตฟ็อกซ์นะคะ ซึ่งเป็นมาสคอตของทีม Leicester City ค่ะ เดินมาทักทายแฟนบอลนะคะ ก่อนที่จะเริ่มต้นการแข่งขันในวันนี้นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเรามานั่งตรงฝั่งแฟนบอลก็เลยทำให้ได้ยินเสียงเชียร์กันคึกคักแบบนี้เลยค่ะ ทั้งแฟนบอลฝั่งเลสเตอร์ซิตี้แล้วก็แฟนบอลฝั่งทีมเยือนก็คือ Blackburn Rovers ด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยได้มีการนะคะจัดแสดงนะคะ แผ่นป้ายแล้วก็มีรูปภาพนะคะของทีมเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยเพื่อที่จะเป็นการฉลองชัยชนะ แล้วก็เป็นการขอบคุณนักเตะด้วยนะคะทำให้บรรยากาศในสนามวันนี้คึกคักเป็นพิเศษค่ะ ทั้งคนดูทั้งคนที่อยู่ในสนามนะคะ พากันแบบส่งเสียงเชียร์กันกระหึ่ม แล้วก็ร้องเพลงเชียร์โต้ตอบกันไปมาค่ะ ซึ่งเป็นบรรยากาศที่ถ้าเวลาเราไปนั่งดูฝั่ง Hospitality นะคะ ก็จะไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยนักนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่พิเศษมากเลยสำหรับคนที่อยากจะได้บรรยากาศในการเชียร์บอลจริงๆแล้วเนี่ยครูชมก็อยากจะแนะนำว่าลองซื้อนะคะ ตั๋วที่เป็นฝั่ง แฟนบอลนะคะ มานั่งดูบรรยากาศค่ะ รับรองว่าได้ความรู้สึกอีกแบบนึงนะคะ สนุกไปอีกแบบนึงค่ะ ฤดูกาลที่ผ่านไปนะคะก็มีอะไรหลายอย่างให้น่าจดจำนะคะสำหรับทีมเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะเพิ่งจะตกชั้นมาจากพรีเมียร์ลีกได้ไม่นานนะคะแต่ว่าด้วยเพียงระยะเวลาไม่นานไม่กี่เดือนเท่านั้นเองนะคะก็สามารถที่จะกลับมาทวงตำแหน่งคืนได้ใน การเล่นพรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งทำให้แฟนบอลทุกคนเนี่ยนะคะประทับใจแล้วก็มีความสุขมากๆเลยค่ะซึ่งวันนี้นะคะก็ได้มีการฉลองให้กับเจมี่วาร์ดี้ด้วยนะคะซึ่งถือว่าก็เป็นฮีโร่ของทีมมาตั้งแต่สมัยที่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วนะคะก็ได้มีการขึ้นป้ายนะคะรูปเจมี่วาร์ดี้นะคะแบบนี้เลยค่ะ เมื่อใกล้จะเริ่มการแข่งขันนะคะแฟนบอลทั้ง2ทีมค่ะก็ส่งเสียงเชียร์กันดังกระหึ่มนะคะโต้ต่อกันไปมาค่ะซึ่งวันนี้นะคะทีม Blackburn Rovers นะคะเดินลงสนามก่อนมาเป็นทีมแรกเพื่อที่จะตั้งแถวนะคะสดุดีให้กับ แชมป์นะคะEFL Championship ในปีนี้ก็คือทีม Leicester City นั่นเองนะคะซึ่งจะเดินออกมาที่สนามนะคะในภายหลังนะคะแล้วก็ทีม Blackburn Rovers เนี่ยเขาก็แสดงสปิริตโดยการตั้งแถวแล้วก็ปรบมือนะคะให้เกียรติแชมป์นะคะของฤดูกาลนี้นั่นเองค่ะ การเชียร์วันนี้นะคะสนุกสนานมากเลยเพราะว่ามี prop เต็มไปหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นลูกโป่งนะคะหรือว่าจะเป็นผ้าพันคอหรือว่าจะเป็นธงอย่างนี้นะคะซึ่งเขาก็จะยกขึ้นมาชูแล้วก็ร้องเพลงโต้ตอบกันไปมานะคะทั้งทีมเหย้าทีมเยือนเนี่ยสนุกสนานกันมากเลยค่ะในระหว่างที่เราชมการแข่งขันไปเนี่ยเราก็รู้สึกเหมือนกับว่าเราเนี่ยอยู่ท่ามกลางสนามรบนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีการปะทะกันนะคะอย่างรุนแรงเขาแค่ร้องเพลงเชียร์แข่งกันเฉยๆแค่นั้นเองนะคะก็เป็นบรรยากาศที่น่ารักแล้วก็สนุกสนานไปอีกแบบนึงนะคะ เวลาที่เข้ามาดูบอลแบบนี้นะคะนอกจากที่เราจะเห็นว่าเป็นแฟนบอลทั่วๆไปแล้วเนี่ยยังมีแฟนบอลแบบที่เป็นผู้พิการนะคะซึ่งก็จะได้รับการดูแลเป็นพิเศษค่ะได้นั่งติดขอบสนามแบบนี้เลยนะคะและจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาคอยอำนวยความสะดวกแล้วก็ดูแล ความปลอดภัยให้ด้วยนะคะ ส่วนในช่วงพักครึ่งเราก็จะเห็นนะคะแฟนบอลเนี่ยเขาก็จะเดินเข้ามาด้านหลังเพื่อที่จะมาหาซื้อของกินกันแบบนี้ค่ะ วันนี้เนี่ยจัดว่าเดือดมากเลยค่ะ เพราะว่า Blackburn Rovers เนี่ยเล่นดีมากเลยนะคะทำเอาแฟน Blackburn เนี่ยนะคะกระดีกระดากันใหญ่เลยนะคะทำให้ฝั่ง Leicester City เนี่ยออกจะเซ็งๆกันไปบ้างนะ แต่ถึงยังไงก็ตามนะคะ วันนี้เนี่ยเรามาเพื่อฉลองแชมป์ค่ะ ก็เลยทำให้มีเสียงหัวเราะกันบ้างนะคะ ระหว่างนั้นเนี่ยก็มีคนโยนนะคะ ตุ๊กตาเป่าลมแบบนี้มานะ ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าแปลกตามากเลยสนุกสนานค่ะโยนกันไปโยนกันมา และแม้ว่าการแข่งขันในวันนี้นะคะ Leicester City จะพ่ายไปนะ0ประตูต่อ2นะคะทำให้แฟน Blackburn Rovers เนี่ยเขาก็มีความสุขที่ได้เป็นผู้ชนะในการแข่งขันในวันนี้นะคะ ทั้ง2ทีมเนี่ยก็ถือว่าชื่นมื่นค่ะ Leicester City เนี่ยก็ได้แชมป์ EFL Championship ไปนะคะในฤดูกาลนี้ ระหว่างที่จบการแข่งขันไปนะคะเขาก็มีการประกาศว่าสักครู่หนึ่งนะคะเราจะมีการจัดตั้งสแตนนะคะเพื่อที่จะรับรางวัลนั่นเองนะคะ ซึ่งแฟนบอลเนี่ยเขาก็ อยู่นะคะในสนามเพื่อให้เกียรตินะคะทีม Leicester City ในระหว่างที่รอรับรางวัลค่ะ ส่วนนักเตะทีม Blackburn Rovers ก็เดินมาตรงฝั่งสแตนของแฟนบอลตัวเองนะคะ เพื่อที่จะมาปรบมือแล้วก็แสดงความขอบคุณแฟนบอลที่เดินทางมาเชียร์จาก Blackburn Rovers นะคะ ซึ่งไกลมาก และในระหว่างนั้นก็ได้มีการเปิดเพลงนะคะทำให้แฟนบอลทั้งสองฝ่ายนะคะ ร้องเพลงกันอย่างสนุกสนานเลยทีเดียวค่ะ ถือว่าเป็นภาพที่น่าประทับใจมากเลยนะคะว่ากีฬาเนี่ยมีแพ้มีชนะค่ะสปิริตของนักกีฬาแล้วก็แฟนบอลเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะคะ ไม่ว่าใครจะแพ้หรือชนะนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นแฟนกีฬาฟุตบอลเหมือนกันค่ะ ให้เกียรติกันซึ่งกันและกันอย่างดีงามมากเลยนะคะ แล้วก็ทำให้เราได้เห็นบรรยากาศดีๆในวันดีๆแบบนี้ค่ะ การที่เข้ามาชมกีฬาแบบนี้นะคะ ก็ทำให้เด็กๆนะคะ ได้มีประสบการณ์ในการเชียร์ฟุตบอลนะคะ ที่สนุกสนานนะคะ แต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็คือทำให้เด็กๆเนี่ยได้เรียนรู้ว่ากีฬาก็มีแพ้มีชนะค่ะ สิ่งสำคัญคือการรู้จักการให้เกียรตินะคะ อย่างนี้ก็คือแฟนบอล Blackburn Rovers นะคะ หันมาปรบมือนะคะ แสดงความยินดีกับทีม Leicester City ค่ะ ที่ได้เป็นแชมป์นะคะ EFL League ในประจำฤดูกาลนี้นะคะ ซึ่งเป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยค่ะ ส่วนแฟนบอล Leicester City นะคะ แม้ว่าเมื่อสักครู่นี้เนี่ยจะดุเดือดนะร้องเพลงโต้ตอบกันไปมานะคะ แต่พอหลังจากจบการแข่งขันแล้วนะคะ ก็ทุกคนก็ร่วมกันฉลองค่ะ ให้กับแชมป์นะคะ EFL Championship ในปีนี้นะคะ แล้วก็แฟน Blackburn Rovers เนี่ยก็แสดงความยินดีด้วยการร้องเพลงไปด้วยกันแบบนี้เลยค่ะ น่ารักมากๆเลย เวทีประกอบร่างเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็เป็นเวลาที่นะคะ ผู้บริหารทีม Leicester City นะคะ แล้วก็ครอบครัวศรีวัฒนประภานะคะ จะลงมาที่สนามด้านล่างค่ะ เพื่อเป็นสักขีพยานนะคะ ในการรับรางวัลนะคะ ถ้วยแชมป์ EFL Championship ในปีนี้นะคะ ซึ่งแต่ละคนนะคะก็แสดงความยินดีกันนะคะ โดยการปรบมือนะคะ กึกก้องไปทั้งสนามเลยค่ะ แน่นอนว่าจะต้องมีรูปคุณวิชัยด้วยนะคะ เป็นการแสดงความระลึกถึงคุณวิชัยด้วยค่ะ แฟนบอลในสนามนะคะ ทุกคนต่างก็ปรบมือแสดงความยินดีนะคะ เป็นการให้เกียรติกับครอบครัวศรีวัฒนประภาด้วยค่ะ ซึ่งในระหว่างนี้นะคะ ก็ได้มีการตั้งแถวของทีมสตาฟโค้ชค่ะ เพื่อให้เกียรติกับประธานสโมสรนะคะ คุณต๊อบนะคะ อัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาก็เดินลงมานะคะ ปรบมือนะคะ ให้เกียรติกับทีมสตาฟโค้ชแล้วก็แฟนบอลทุกคนนะคะ แล้วก็มีการทักทายกันนะคะ ต่อด้วยนะคะ หัวหน้านะคะ ผู้จัดการทีมก็คือเอนโซ มาเรสกาค่ะ หลังจากนั้นก็จะเป็นการเชิญถ้วยรางวัลนะคะ โดยอลัน เบิร์ชเนลนะคะ ซึ่งเป็น Club Ambassador นั่นเองค่ะ ต่อด้วยการที่นักเตะนะคะ แต่ละคนก็เดินลงมาในสนามค่ะ ที่เห็นเดินกระย่องกระแย่งมานั่นก็คือเคียนัน ดิวส์บริฮอลนั่นเองนะคะ ซึ่งหวังว่าเขาจะหายเจ็บนะทันต้นฤดูกาลหน้าที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ค่ะ ก็คือเจมี่ วาร์ดี้นั่นเองนะคะ ฮีโร่คนสำคัญของทีมเลสเตอร์ซิตี้ค่ะ เดินมาเป็นคนสุดท้ายนะคะ เพื่อที่จะมาฉลองชัยกับถ้วยรางวัล EFL Championship นะคะ ในฤดูกาลนี้นั่นเองค่ะ ขอแสดงความยินดีกับทีม Leicester City นะคะ ที่ได้กลับคืนสู่พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้าค่ะ ถือว่าเป็นอีกวันสำคัญของทีมเลสเตอร์ซิตี้นะคะ จิ้งจอกสยามกลับสู่พรีเมียร์ลีกได้อีกครั้งหนึ่งสำเร็จแล้วค่ะ หลังจากที่ได้มีการฉลองถ้วยรางวัลไปแล้วนะคะ นักเตะเนี่ยเขาก็จะมาเดินนะคะ ขอบคุณแฟนบอลไปทั่วทั้งสนามเลยค่ะ ก็จะได้เห็นบรรยากาศของการที่นักเตะนะคะ แล้วก็ครอบครัวค่ะ ทั้งภรรยาแล้วก็ลูกๆตัวเล็กตัวน้อยนะคะ ก็ได้มีโอกาสร่วมฉลองความสำเร็จของคุณพ่อนะคะ ไปด้วยกันเลยนะคะ เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นน่ารักมากๆเลยค่ะ วันนี้จะเห็นว่าวาร์ดี้นะคะ เขาถอดเสื้อเพราะว่ามีแฟนบอลข้างสนามขอเสื้อเขาไปนะคะ เขาก็เลย ถอดเสื้อแล้วก็เอาไปให้นะคะ เลยทำให้เขาเนี่ยเดินโดยที่ไม่สวมเสื้อในวันนี้นะคะ แล้วก็ในระหว่างนี้นะคะ ก็แฟนบอลก็ร้องเพลงนะคะ เพื่อแสดงความยินดีนะคะ ให้กับ การได้รางวัลนะคะ Champion ในฤดูกาลนี้ค่ะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือประธานสโมสรค่ะ คุณต๊อบอัยวัฒน์นะคะ แล้วก็ครอบครัวศรีวัฒนประภานะคะ ที่ก็ต้องร่วมแถวนะคะ ร่วมขบวนเพื่อที่จะเดินไปรอบๆสนามในการขอบคุณแฟนบอลด้วยนะคะ ถือว่าเป็นประเพณีที่ทำกันทุกปีเลยค่ะ ไม่ว่าในปีนั้นเนี่ยจะจบลงที่อันดับที่เท่าไหร่นะคะ ครอบครัวศรีวัฒนประภาก็จะไม่ลืมที่จะลงมาสนามนะคะ เพื่อที่จะขอบคุณแฟนบอลทุกๆคนอย่างนี้เป็นประจำสม่ำเสมอเลยค่ะ แล้วในหลายๆครั้งเนี่ยก็จะไม่ได้มาตัวเปล่านะคะ ก็มีการเอาของนะคะที่ระลึกเล็กๆน้อยๆเนี่ยมาแจกแฟนบอลข้างสนามด้วยนะคะ ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ชื่นมื่นนะคะ แล้วก็มีความสุขกันไปทั้งคนดูแล้วก็คนเล่นในสนามแล้วก็ผู้บริหารด้วยค่ะ จบการแข่งขันนะคะในวันนี้แล้วก็ในฤดูกาลนี้ไปอย่างชื่นบานนะคะ อย่างมีความสุขมากๆเลยสำหรับแฟนบอลเลสเตอร์ซิตี้นะคะ ทุกคนเนี่ยเดินออกมานะคะ ก็จะมีรอยยิ้มนะคะ มีเสียงหัวเราะมีความสุขกันทุกๆคนเลยค่ะ สิ่งที่เห็นได้ชัดอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือแฟนบอลเนี่ยเขาจะมาต่อคิวกันยาวเหยียดหน้า Fox's Fan Store แบบนี้นะคะ เพื่อที่จะซื้อนะคะของที่ระลึกประจำฤดูกาลนี้ไว้เป็นที่ระลึกค่ะ ถือว่าเป็นการสนับสนุนนะคะ ให้ทีมฟุตบอลเนี่ยยังคงดำเนินต่อไปได้ค่ะ เป็นประเพณีวัฒนธรรมของแฟนบอลที่นี่นะคะ ที่เขาจะมาให้กำลังใจทีมฟุตบอลที่ตัวเองรักอย่างสม่ำเสมอนะคะ ด้วยวิธีใดวิธีหนึ่ง ซึ่งส่วนมากแล้วก็คือการซื้อข้าวของนะคะ ใน fan store แบบนี้ล่ะค่ะ ปิดท้ายในวันนี้นะคะ ด้วยบรรยากาศของการที่แฟนบอลนะคะ เดินออกนอกสนามอย่างพร้อมเพรียงกันค่ะ ตรงนี้นะคะคือป้ายถนนฟิลเบิร์ตเวย์ที่ตั้งของสนาม King Power Stadium นะคะ ใครผ่านไปผ่านมาตรงนี้นะคะฟิลเบิร์ตเวย์รอต้อนรับทุกๆท่านอยู่นะคะ แล้วก็สนาม King Power Stadium นะคะ จะเป็นแหล่งรวมพลของชาวเลสเตอร์ซิตี้จิ้งจอกสยามนะคะ ไปอีกนานแสนนานเลยค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ หลังจากที่ทุกคนเดินทางกลับไปแล้วเนี่ย เชื่อเหลือเกินว่าวันถัดไปเนี่ย ก็คงจะไม่พลาดที่จะมารอต้อนรับนะคะ ขบวนแห่ค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมได้เก็บภาพบางส่วนมาฝากนะคะ จากคลิปวิดีโอที่มีคนถ่ายมุมสูงไว้นะคะ ถือว่าทุกคนเนี่ยนะคะ พร้อมเพรียงกันมารอต้อนรับกันอย่างมีความสุขล้นหลามกันไปทั้งเมืองเลสเตอร์กันเลยค่ะ สำหรับฤดูกาลนี้นะคะ เลสเตอร์ซิตี้ก็จบลงอย่างมีความสุขค่ะ ฤดูกาลหน้าก็ขอให้เป็นฤดูกาลที่ดีนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ค่ะ เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ